ครับผมก็สำหรับกัปตันลูกพลับนะครับ ก็เป็นคนที่พูดเก่งนะครับ ก็ตอนแรกคิดว่าจะเป็นหญิงไทยตีขิมตีอะไร <laughs> ไปไปมาๆนี่ เป็นพี่ใหญ่สุดเลยครับ <laughs> ก็ส่วนกัปตันฝ้ายก็เป็น คนสาวหวานยิ้มใจละลาย <laughs> ก็ จริงๆก็ฮาๆมากกว่า แต่ว่า ก็ได้ก็ ก็เหมือนประมาณว่า ไม่ได้ว่ายิ้มอย่างเดียวนะ ก็ พูด ขำๆได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ ส่วนคนสุดท้ายเลยกัปตันกรนะครับ ก็ ใครเคย add Facebook ไปนะครับ ก็ ดึกๆประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ ไม่ต้องตกใจก็จะเห็น ขึ้นมามี status มาใน Facebook นะครับว่าแบบ เออเพ้อเพ้ออะไรอยู่คนเดียวทุกวันทุกคืน ก็ไปติดตามกันได้ครับ <laughs> ครับผม
อยากฝากอะไรถึงเพื่อนสามคนนี้บ้าง
ครับก็อยากให้ นอนกันไวๆหน่อยครับ เพราะว่า <laughs> ออนทีไรนี่ นอนนี่รอเคารพธงชาติหรือเปล่า <laughs> ครับผมก็เป็นห่วงสุขภาพเพื่อนๆครับ